สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับกับงานแก้ไขระบบแอร์นะใน Ford Ranger Wildtrak ปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้ มีปัญหาแอร์ไม่เย็นนะ เอฟ ซี เดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ อันนี้ตั้งใจมาทำแอร์เลยนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตบอกว่าแอร์ไม่เย็นเป็นปัญหานะครับ เป็นปัญหานะฮะ แล้วก็ นำเข้ามาตรวจสอบนะครับ คันนี้ เราใช้คอมตรวจสอบนะ เบื้องต้นไม่เจอสาเหตุนะฮะ ก็เลยใช้เกจวัดน้ำยาจับนะสรุปน้ำยา น้อยนะคันนี้ น้ำยาไม่มีในระบบนะฮะ ก็เลย ตรวจเช็คนะฮะ ปัญหาที่เจอคือ คอยล์เย็นรั่วนะฮะ ไปดูนะหน้าตาคอยล์เย็นที่รั่วเป็นปัญหา เป็นแบบไหนนะครับมาดูคอยล์เย็นนะคอยล์เย็นที่เป็นปัญหานะครับ ที่รั่วนะนี่ฮะตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกน้ำยาที่ใส่ไปในน้ำมันคอมเป็นสีเขียวๆนะครับ เวลารั่วซึมก็จะดูได้ง่ายนะฮะ นี่คันนี้สังเกตได้เลยมีคราบน้ำยาที่เขาใส่เข้าไปนะ รั่วซึมนะครับ ตอนนี้รถก็ หลายปีแล้วนะตู้แอร์ก็ไม่เคยล้างนะครับ ปัญหาที่เกิดในคันนี้ก็คือ คอยล์เย็นรั่วนะเดี๋ยวเราจัดการ หาอะไรใหม่มาใส่ให้นะอะไรใหม่มีแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะ นี่นะ ในตู้แอร์นะเวลาเปลี่ยนเราแนะนำเป็นแท้ดีกว่า ของเทียม ถ้าไม่ได้เกรดบนๆนะ มีปัญหานะครับ มีปัญหาแน่นอนนะแนะนำแท้เลยนะครับ แอร์เย็นด้วยนะแอร์เย็นฉ่ำปกติเลยเวลาเปลี่ยนเข้าไปนะ เดี๋ยวเราจัดการ เปลี่ยนคอยล์เย็นให้นะครับผมกับเคสนี้ใน Ford Ranger สามจุดสอง นะครับ อันนี้ Ranger นะรุ่นนี้จะรื้อเยอะกว่าปกตินะครับเพราะว่า เป็นตัวท็อปนะแล้วก็ตัว สามจุดสอง ด้วยนะเซ็นเซอร์ต่างๆจะเยอะกว่านะเวลารื้อประกอบนะระวังให้ดีนะ แต่งาน Ford เราชำนาญอยู่แล้วนะ จบแน่นอนนะ นี่ต้องรื้อขนาดนี้นะพวงมาลัยก็ไม่มีนะออกไปเลยนะครับ เวลาซ่อมนะเราแนะนำให้ เอฟ ซี นะที่ ของเราเนี่ยเข้าตามอู่ หรือศูนย์บริการนะที่ชำนาญงานนะครับ ในเรื่องของ Ford และ Mazda นะที่ไหนก็ได้นะ จะชำนาญงานมากกว่าแล้วก็เครื่องมือนะก็จะพร้อมมากกว่านะครับ ปัญหาที่ เอฟ ซี โทรมาสอบถามเราบ่อยๆเลยนะคือเรื่องแอร์ไม่เย็นนะแอร์เกิดจากอะไรนะครับ เราแนะนำ เอฟ ซี เลยว่าหาอู่นะที่มีเครื่องมือนะพร้อม ทำงาน ในเรื่องของ Ford นะครับ อันนี้ชัดเจนนะฝากไว้นะครับผม กับเคสนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเรานะครับประกอบ หลังจากนั้นจะทดสอบความเย็นนะครับ ทดสอบความเย็น ในการแวคคัมเติมน้ำยานะฮะ อ่ะตอนนี้ เราแวคคัมเติมน้ำยาให้เรียบร้อยแล้วนะหลังจากประกอบเสร็จแล้วก็วิ่งทดสอบ ทดลองเรียบร้อยแล้วนะ ออกทดสอบประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านใน แอร์เย็นไหมนะครับ คันนี้ ทำเสร็จต้องโปรแกรม ใหม่นะ ถึงจะเรียบร้อยนะในตระกูลฟอร์ดนะครับเวลารื้อหรือว่า เปลี่ยนอะไรนะฮะ คันนี้เป็น L Auto นะ นี่สำคัญนะครับ วิ่งไปวิ่งมาไฟโชว์อีกแล้วนะครับผม แอร์เย็นนะระวังให้ดีประตูลม ทั้งสี่ตัวนี้ต้องโปรแกรมใหม่หมดนะครับลงลงคอมพิวเตอร์โปรแกรมใหม่นะฮะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วคันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะเดี๋ยว จะส่งให้ เอฟ ซี แล้วนะ เอฟ ซี เดินทางมาจาก ภูเก็ตนะครับเดินทางมาจากภูเก็ต เพื่อมาซ่อมแอร์นะครับผม จบแล้วนะ พร้อมส่งมอบให้ เอฟ ซี แล้วนะครับผม กับเคสนี้นะ ที่ทำออกไปได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่าง วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.